วิทางลับเยอะจังเลยโรงเรียนนี้เปิดออกมาเป็นบอส <laughs> ฮาเลยนะ สวัสดีครับคนที่หลงผิดเข้ามาดูคลิปนี้ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง BABYBAD นะ <laughs> ถ้าคุณหลงมาดูแล้วก็ดูนิดดูหน่อยก็ได้ไม่ว่ากันกับเกม Harry Potter ภาคหนึ่ง เอาละแฮร์รี่เลิกจ้องได้แล้ว อ่ะ ภารกิจของเราให้ทำอะไรไม่ใช่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย เอ๊ อี พี เราจบที่ตรงไหนนะเฮอร์แมนี่
Harry, Charms class is on the second floor. I'll meet you there.
ให้เราไป ชั้นสองเหรอ
I'm going to check another book later. Notable magical names of our time. Might have some mention of Flamel.
ชั้นสองเหรอ ห้องไหนเฮอร์แมนี่นำหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเฮอร์แมนี่ฉันมีปมกับห้องนี้ เฮ้ยไม่โดนปะเฮ้ย มหัศจรรย์ จับสิแฮร์รี่ กูต้องน้ำยาให้ได้ เดี๋ยวเอาแป๊บนึงนะเฮอร์ไมนี่ <laughs> หลุดไปได้ไงวะ นี่กรงยังไม่แข็งแรงพอเหรอเนี่ย ต้องเอากรงจากอัสคาบันมาใช่ไหม จวบจวบจวบ ว้า นี่ยาฟื้นฟูกำลังหรือยาโดปะเนี่ย สำรองไว้สักขวด นี่ถ้ามีสักยี่สิบขวดจะดีมากเลยเนี่ย ห้องอะไรห้องชามเหรอ ชามช้อนส้อมถ้วยอย่างงี้เปล่า
Please find a seat, students. Good morning, class. Today's lesson will most assuredly involve learning how to cast the appositely named Bluebell Flames. The proper incantation for this charm is Incendio.
เอ๊ เรายังเหลือคาถา อะไรอีกวะ
Once you have managed to collect the Incendio spellbook, the Incendio charm will be yours.
เออ
You must then return here to the classroom.
In here, Harry.
อะไร แฮร์รี่อีกแล้วเหรอ นักเรียนไม่ต้องเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นแฮร์รี่ด้วย <laughs> มีไหมแบบว่าโยนคาถามาให้แฮร์รี่เลยอย่างงี้ เอาละรอบนี้เราจะได้ใช้คาถาอะไรใหม่ๆกัน เสียงไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยแฮะ เฮ้ย
Diffindo!
เดี๋ยวเดี๋ยวมีหนังสือ หนังสือเล่มนี้ รอบนี้เราเจอกับ โฟริโล <laughs> เออ ตัวอะไรเนี่ย จะบอกว่าเป็น อืม เป็นตัวมีพิษหรือไงนะ เฮ้ย ในเนื้อเรื่องหลักมันมีจริงๆเหรอ <laughs> อ๋อไฟเหรอ
A challenge shield.
เราต้องดับไฟตอนนี้น่าจะได้ skill น้ำแน่ๆ ไอ้นี่นี่ไง อ๋อ ไม่ได้ใช้สปริงแฮร์รี่ก็คิดเยอะเกินไป ไหนว่าทางนี้หรือเปล่า โอ้โห ตายแล้ว เป็นชั่วโมงแรกคราวนี้ เอาไงดีแฮร์รี่ เรื่องโดดนี่ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ
A challenge shield.
ทำไมไม่ถือไม้กวาดมาด้วยนะ แล้วก็ฝึกขี่ไม้กวาดมาแล้วนะ เฮ้ย อุ้ย ไม่รู้แล้วตอนนี้ อยู่ใกล้ๆไม่ได้เลยฮะ แฮร์รี่จะกระโดดอย่างเดียวเลย
A challenge shield.
กูลอยไปแล้ว กับคุณพอตเตอร์เนี่ย มันน่าจะมีทางหรืออะไร ให้เข้าไปทางนั้นหรือเปล่านะ ทางที่มันส่องไฟมาเนี่ย ลองไปดูสิ คุณพอตเตอร์ก็ชอบลอง ใช่จริงด้วยแฮะ เข้ามาในนี้ แล้วในนี้มีอะไร เฮ้ย โอ้โหดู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  อะไรเนี่ย นี่ไง มีทาง เฮ้ย ทางลับเยอะจังเลยโรงเรียนนี้ อะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ แค่นี้นะ จริงดิ แล้วเขาอาจจะให้เรา ทำไมต้องกระโดดไปทางนั้น กระโดดขึ้นเหรอ คุณพอตเตอร์ครับ ช่วย คุณพอตเตอร์ทำไมคุณไม่กระโดดล่ะที่อย่างนี้ผมอยากให้คุณกระโดดแท้ๆ โอ้โหเป็นลิฟต์เหรอ คุณพอตเตอร์รีบเดินเร็ว มีร่วงแน่ๆ <laughs> ไอ้ เฮ้ยคุณพอตเตอร์ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยนั่นเนี่ย อย่ามาเล่นกับไฟ ไม่มีทางแล้วแน่นะ ไม่มีแล้ว โอ้มันให้กระโดดอีกแล้วแฮะ ตรงนั้นเหมือนมีอะไรด้วย เอ๊ะมันต้องมีหินหรืออะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่น่าถามหรอก <laughs> รู้อยู่แล้ว เฮ้ยอย่ามาเล่นกับไฟ คือไปทำไมคุณมอเตอร์ เนี่ยครับตั้งแต่ภาคแรกคุณพอตเตอร์ยอมให้วอลมอฆ่านี่จบแล้วนะ เออดับไปแล้วอันหนึ่ง ประตูปิดมีผีออกมา และไม่ได้มีแค่ตัวเดียวซะด้วย อึ๊บ อึ๊บ ปิ้งโอ้ยไม่ไม่รอให้คาถาเริ่มเลยเหรอ โดด เฮ้ยตึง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 เฮ้ยเพิ่มความแรงเข้าไปอีก เสร็จไปหนึ่งเพื่อนแกไปสู่สุคติ คุณพอตเตอร์จะโดดเองเซ่ไม่เคยได้สั่งเคยสอนให้โดดเองเลย อ้าวนิ่ง ตายละ เรามีเลือดต้องสองหลอดเนี่ยขอดื่มอีกสัก สักขวดดิ อืมคุณพอตเตอร์ต้องโดบซะหน่อย เอามาทำไมเนี่ย คุณพอตเตอร์ชอบโดดเองไม่รู้เป็นโรคอะไรถ้าเรายิงตรงนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว อ๋อโอเคมันหลุดไปอันนึงแล้ว ทางนี้ละกัน คุณพอตเตอร์อย่ากระโดดนะคุณพอตเตอร์คุณพอตเตอร์ อ้าว สงสัยเร่งแอนะล็อกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เฮ้ยอาโฮโมโมรา อะไรนะลืมชื่อไปแล้ว
A wizard card!
ไม่ถนัดและจอย อ่ะสปริง สปริงเหรอ มันจะเห็นอะไรตรงนี้ด้วย ไปสู้กับบอสเลยไงนะ
A cauldron cake!
ต้องโดดไปข้างบนต้องโดดไปข้างหน้าหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย คุณพอตเตอร์ชิงโดดไปแล้วครับ ไม่รู้โดดไปทำไม เฮ้ยโอ้โหแม่นจังเลยแฮะ ขอแบบทีเดียวผ่านได้ไหม ปึ๊บโอ้โหสุดยอดเลย แล้วไง อันนี้น่าจะต้องชี้กำแพงสินะ โอเค เฮ้ยนี่ เกมพ่อมดแม่มดแฟนตาซีหรือเปล่า <laughs> ทำไมมันดู adventure ขนาดนี้เนี่ย ไม่แน่ใจฮะไปได้ไหม ออกมาเลยคุณพอตเตอร์ ชี้กำแพงเขาไว้ชี้กำแพงเขาไว้คุณพอตเตอร์ คุณพอตเตอร์ชอบเล่นอะไรแบบแปลกๆอยู่ด้วย ตึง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  ไปไหนวะ ตึง จับแล้วคุณพอตเตอร์โอ้ดีมากกูเชื่องแท้รอบนี้ ไปไหน เฮ้ไปทางไหนวะ ทางนี้ไม่มี ต้องเก็บของนี่ก่อนเหรอ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
A pumpkin pasty.
อืม เอออาจจะมีไปไป โอ้อะไรอ่ะ คุณพอตเตอร์ เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็มีปัญหาตรงนี้อีกแล้ว เดี๋ยวข้างล่างอาจจะมีอะไรก็ได้ นี่ไงอ๋อต้องผลักลงเหรอ อ๋อโอเค โอเคโอเค โอเค ต้องผลักไปใช่ไหม ตูมแล้วคุณพอตเตอร์จะลงอ๋อด้านไงน่าเป็นทางลงแน่ๆใช่ไหมอ่ะ นั่นน่ะมันมีทางเหมือนเป็นทางเข้าด้วย ตรงนี้แน่กำแพงได้ไหม อ้าวไม่ใช่ทางเหรอ เดี๋ยวคุณพอตเตอร์โดดเหรอ อ้าวเอาโดดจริงเหรอ <laughs> แล้วก็ตายหาด้วย หาขึ้นแล้วไม่มีทางลงหรือไง ว่าจะพกน้ำยามาเยอะๆหน่อย เอามาทั้งขวดเลย เฮ้ยมีเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้ด้วยเหรอ อะไรเนี่ย
Hedwig!
เฮ้ยแฮกวิด เมื่อกี้ก็ไม่มีนะตรงนี้ อ่ะเอาไป ไปเติมน้ำยาให้ด้วยจะดีมาก อ๋อบันไดเลื่อน แหมคุณแฮร์รี่ก็จะกระโดดท่าเดียวเลยขอบอก พอดีคุณพอตเตอร์สั่งถูกสั่งสอนว่าให้เร็วๆพวกอาจารย์นี่ชอบใช้แรงงานเด็กจริงๆไปเลยคุณพอตเตอร์ เฮ้ย ห้องแห่งความลับ อะไรอีกอะไรอีก อย่าบอกนะปูไฟอะ ว่ามันมันตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าล่ะ เฮ้ยคุณพอตเตอร์จะรับมือยังไง ลงไปซะ ลงไปแล้วหนึ่ง จ่ายไปแล้วหนึ่งศพ มาเด้ พวกแกนี่นะ เลือดสองหลอดกูใช้สักคุ้มเลย เล่นแม่หน่อยคุณพอตเตอร์คุณมีแว่นไหมเนี่ย ไป ลงมาแล้ว เฮ้ย อี พี นี้ดูฉลาดขึ้นหน่อย <laughs> แต่ก็ยังเล็งไม่แม่นอยู่เหมือนเดิม โอ้ย ยังเหลือเสาอีกนิดนึงเว้ยเฮ้ย ทางไหนวะ <laughs> เนี่ยจริงๆทะลุไปได้แล้วนะคุณพอตเตอร์ตัวผอมจะตาย แล้วคุณพอตเตอร์อย่าโดดเชียวนะ อย่าติดกำแพงด้วย อ้าว เออ ทำไมอ่ะ เอาละครับได้เวลาโชว์ฉลาดอีกแล้ว ไหนลองนานๆสิ ดึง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  เฮ้ยโอเคเอา โอเคก็จริงอ๋อต้องสองอันเลยเหรอ เอาไอเวน ไปแล้ว ขออะไรก็ได้ที่เต็มสองหลอดเลยได้ไหม เฮ้ย นี่ครูกำลังเล่น Resident Evil หรือไงนะทำไม กับดักมันดูเยอะจังเลยแฮะ เฮ้ยโห เฮ้ย เฮ้ยมีสองตัวแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์ตัวหนึ่งก่อนใจเย็น อีกตัวหนึ่งทำไงอะ หากรงสิเอาไปย่างไฟได้ไหม อีกตัวหนึ่งเหรอ อยู่ไม่นิ่งกันนะมึง กล้าทำร้ายพ่อผู้ยิ่งใหญ่เหรอฮะ จับไปย่างเบิร์น <laughs> มันมันเบิร์นได้ไหมนะ ลองขึ้นสิอาจจะขึ้นได้ เฮ้ยมีสมบัติ เฮ้ยมีรูมีดีที่มีรู ได้มันไม่มีกรงอันนึงเลยเหรอ อาจจะต้องยัดเข้ารูเหรอ อย่ามาเล่นกับไฟ ไม่ได้แฮะ ไม่รู้กรงอีกกรงนึงอยู่ไหนอ้าวไป โยนไปได้ไหม ลองตัดเชือกดู อ่ะ ตัดเชือกถูกแล้วแต่เลงไปตั้งนานไม่ยอมตัดให้ตายเถอะ อะไรอ่ะโอ้โหโดนเบิร์น เชือกไม่ค่อยเล็งให้เลยแฮะ ไปสิคุณพอตเตอร์หยุดทำไมล่ะ นอนละ อี พี ละหนึ่งภารกิจ ได้คาถาแล้ว จบแล้วสินะ จะมีตัวอะไรมาอีก อาจจะเป็นปูได้รอบนี้ ตัวเดิม เอามันลงไปคุณมอเตอร์ เดี๋ยวไม่มีที่อยู่ในสังคม เฮ้ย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  โอ้เพื่อคาถาใหม่ของคุณพอตเตอร์ คาถาเรียกบาซิลิสหรือเปล่า <laughs> อาจจะเรียกแต่บาซิลิสอย่างเดียวเลย คาถาไฟเหรอ เปมโค ไฟเย็น เอ้ยคาถาไฟเย็นเหรอ
Got it! The Incendio spellbook.
ไหน คาถาจุดไฟ แค่นี้นะ โอ้ เฮ้ยโหมีทางลงให้พร้อมแสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะตก <laughs> ว่าแต่ทางไหนวะ น่าจะลงทางนี้อะเนาะ เออใช่แล้วล่ะ เฮ้ยอึ๊บโอ้โหลงดีๆไม่ได้ครับคุณพอตเตอร์ต้องกระโดด ดาวคุณพอตเตอร์ต้องกระโดดอย่างเดียว ลงแบบ
A challenge shield.
ลงแบบผู้คนธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวมันไม่มันไม่เท่ โอ้ อุปกรณ์เยอะเลยฮะ
A cauldron cake.
ทิ้งเติมเลือดเติมเลือด
Pasty.
โอ้คุณพอตเตอร์จุกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เปิดออกมาเป็นบอส <laughs> ฮาเลยนะ ไม่จริงมั้ง มีเสียงกบ เออฮะเรายังไม่ได้เจอกับตัวต้นไม้เลยนี่ใช่ไหม ว่าใช่แล้ว <laughs> มีบอสแน่ๆ โอ้โห ไอตัวนี้นี่เอง มันอาจจะแพ้ไฟก็ได้ กบไปไหน แพ้ไฟไหม อุ้ยมันตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยไม่แน่ เดี๋ยวมันอาจจะแพ้กันตอน มันอาจจะแพ้กันตอนกิ่งก็ได้ <laughs> เออคุณพอตเตอร์ก็คิดอะไรเยอะๆเรียบร้อย เฮ้ยเหลือแต่หัวยังเล่นอีกเหรอ เอ้ยแล้วต้องอ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แพ้ไฟใช่ไหมล่ะ ว่าแล้วแกต้องแพ้ไฟ ว่าจะกบไหนกบ อุ้ยคาถาก็นานเหลือเกินแฮะ เข้าใกล้ก็ไม่ได้ ลื่นจัง คุณพัตเตอร์หล่อลื่น เฮ้ยมันถี่ขึ้นหรือเปล่านะ เอาไฟไปแกน
Incendio!
เฮ้ยโอ้โหยา
Diffindo!
แหมคาถานี้ต้องใช้ยังไงวะเนี่ย
Diffindo!
กบมีกบไหมแถวนี้มีกบไหม
Diffindo!
แนะนำคุณมอเตอร์ย่างสดเลยจะดีกว่านะ <laughs> เฮ้ยย่า โอ้ยลื่นตายแล้วกู <laughs> เฮ้ ฉันต้องใช้ไฟเผาจริงด้วย โอ้ อย่าเลื่อนคุณมอเตอร์อย่าเลื่อน
Diffindo! Incendio! Incendio!
โอเค เฮ้ยเริ่มเข้าใกล้ได้ละคุณมอเตอร์เริ่มเก่งขึ้น เฮ้ย มึงเลงใครวะ <laughs> กูยังไม่รู้ มึงเลงใครวะเนี่ยกูกูก็เลงข้างหน้าแล้วนะ เฮ้ยย่า เฮ้ยคิดว่าอะไรกำลังเล่น Dark Souls อยู่แล้วกัน ย่า นี่ ตึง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 เบอร์แม่งเลยเนี่ย เบอร์มัน นี่ มันร้องละเลื่อนรถเยอะไหมอ่ะโอ้ เฮ้ยโอ้โหหลบได้ไง <laughs> ตายแล้วไม่ ได้สักสองทีแหละ เล็งเล็งมึงเล็งใครกูก็ยังไม่รู้เลยไอ้ที่ยังเอียงอยู่เนี่ย เบิร์นบอลคุณพอตเตอร์ อีกที่หนึ่งคุณพอตเตอร์เราจะเป็นไทยละ มา เปิดมาเอาเลย นี่จับหักกิ่ง เฮ้ย ตายซะ ตายไหม โอ้ใจจะวาย ถือต้อง stop เกมก่อน <laughs> แบบว่า หัวใจเต้นตึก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 นี่กูสู้บอส Dark Souls หรือเปล่านะ อ๋อเติมไฟอ่ะเติมไฟ
Incendio! Incendio! Incendio!
หน้าต้องตรงเลยให้ตายเถอะ
Incendio!
อะไรครับ ทางออกนั่นเองเย้ จบแล้ว อี พี นี้ End Day ได้ไหม คุณมาสเตอร์มาแล้ว จ้างครับ กูจะฆ่ามึง
Good effort. I'll give you a B.
เอาซะยากเลยให้ตายเถอะ เฮ้ย มีคุยด้วยแล้ว งอน อ๋อยังเอ็นไม่ได้ เราต้องออกไปหาเพื่อนก่อน ดูเลือดฉันสิ ไม่มันอะไรกัน เหลือตีดเดียวเนี่ยมดกัดก็ตายแล้วเนี่ย
Harry! Harry!
ใครอ่ะ
What's up? It's Neville. You've got to come to the common room quickly.
เนวิลเป็นไร
Fancy trading wizard cards, Harry? Want to trade a wizard card, Harry?
ไปที่ชั้นเจ็ดเหรอ ไม่ยังให้กูไปกันเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้
What happened?
Leglocker curse.
Leglocker curse. Malfoy.
Malfoy.
I met him outside the library. He said he'd been looking for someone to practice that on.
You're worth twelve of Malfoy. The Sorting Hat chose you for Gryffindor, didn't it?
โดนมาฟอยเล่นเหรอ
And where's Malfoy in stinking Slytherin?
Thanks, Harry. Think I'll go to bed. Do you want the card? You collect them, don't you?
เฮ้ย
<gasps> I found him! I found Flamel! Listen to this. Dumbledore is particularly famous for his defeat of the Dark Wizard Grindelwald in nineteen forty-five, the discovery of the twelve uses of dragon's blood, and his work on alchemy with his partner, Nicholas Flamel.
อยู่ก็ได้ดัมเบิลดอร์ง่ายเลยเห รอ
I knew the name sounded familiar.
นิโคลัส เฟมเมล โอเคครับ อี พี นี้ต้องจบไปแค่นี้ก่อน ได้ดับเบิลดอร์มันแล้ว
Albus.
โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ